ครับ วิธีการทำบล็อก สี่สิบห้า นะครับผม ใช้กับแท่นเลื่อย สไลด์นะ ก็ หาไม้อัดที่มีมุม ค่อนข้างตรงนะครับผมนะ ได้ฉากสักแผ่นหนึ่งนะ แล้วก็หาไม้ที่ค่อนข้างตรงนะครับผมอันนี้ก็เป็นไม้สนนะก็ตรงนะครับผม ความสูงก็อยู่ประมาณนิ้วกว่านิ้วกว่านิ้วกว่านะ แล้วก็ ขอประทานโทษนะผมจับโทรศัพท์มือหนึ่ง ก็นะครับ อ่าตรงนี้มันก็จะเป็นอ่าสี่สิบห้าอยู่แล้วใช่ไหมฉาก ตรงด้ามนะชนชนที่ขอบไม้อัดตรงนี้นะครับผม ชนขอบไม้อัดนะ นี่นะ ชนให้สนิทนะครับ แล้วก็ ลากเส้นเลยนะครับผมปุ๊บ นี่นะ ลากเส้นตรงนี้ไปครับ ก็จะได้อย่างนี้มานะครับผม มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมตกสี่สิบห้านะครับผม ฉากเขาก็จะมีให้อยู่แล้วนะ แล้วคราวนี้เราได้เส้นแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาไม้ตรงๆของเรานะครับผม เอามาทาบตรงเส้นนี้นะครับผม มาทาบให้เสมอเส้นนะครับผม แล้วก็ ให้ให้ปลายไม้เนี่ย ยื่นไปยื่นมามีมีไม้เนี่ยยื่นไปข้างหน้าเหลือไว้สักประมาณสักเซนหนึ่งก็ได้นะครับผม เพื่อทำการเดี๋ยวสไลด์ก็จะเลื่อยปาดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับผมก็จะได้เป็นมุมตกเป็นที่ มุมสี่สิบห้าพอดีนะครับผมเป็นบล็อกตัด ไม้สี่สิบห้านะครับนี่ผมก็ทำการยึดเรียบร้อยแล้วนะ นะครับผม ข้างล่างนี้ก็ก็ใช้เกียร์ปล่อยยึดสองตัวนะครับผม ครับ ก็แข็งแรงแล้วฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปยึดติดกับตัวแท่นเลื่อย สไลด์นะครับ ครับผมก็ได้ทำการยึดติดกับโต๊ะแล้วนะครับผมโดยมีเกียร์ปล่อยสองตัวนะครับ ครับ นะครับ สังเกตไหมครับว่าส่วนที่เป็นไม้อัดนี้ผมจะให้ใบเลื่อยขอบด้านในนี่กินเข้าไปด้วยนะครับผม แล้วก็กิน ไม้ที่เป็นรั้วสี่สิบห้าด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการ ปรับ มุมจุดตัดให้เรียบมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนที่เป็นบล็อกสี่สิบห้านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้ว ครับ ก็ได้สี่สิบห้าพอดีฮะ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ผมจะวัดจากข้างหลังบ้าง อันนี้ด้านหลังนะครับผม ก็ได้ถือว่าใช้ได้ฮะ ก็เป็นบล็อกสี่สิบห้านะครับผมเราจะตัดกรอบรูปหรือว่าอะไรก็ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะครับผม ทำบล็อกขึ้นมานะครับเพื่อมาทำ กรอบเฟรม จะเป็นกรอบรอยหรือเป็นกรอบรูป กรอบกระจก หรือว่า อะไรก็ได้ที่เป็นแนว ดี ไอ วาย ที่เข้ากรอบสี่สิบห้าก็อย่างนี้ได้ครับผม